สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคน
เอาใส่ไว้
มื้อนี้กวางอีหลีสิพาพี่น้องมา
ใส่ไก่สิ
ย่างน้ำตกหมูครับ
ใส่ไก่ไก่นั่นเสียงเขาเลย
เป็นจังไดมาเบิ่งไกลๆน้ำกันครับ หมูที่เฮามาเฮ็ดเป็นหมูติดมันครับพี่น้อง เป็นหมูติดมัน ย่างบ่ได้ให้มันแห้งครับย่างพ่อสีมังๆเฮาสิเอาไปเฮ็ดหมูน้ำตก นะครับไปเฮ็ดหมูน้ำตก แต่ว่า ซอยจิ้มแจ่วกระแซบเด้ ซอยจิ้มแจ่วกระแซบ ย่างไฟอ่อนๆพี่น้องย่างไฟอ่อนๆ เดี๋ยวจังน้อยก็ได้ผลแล้ว กำลังมังๆบ่ได้ให้เนื้อมันแห้งครับ ให้เนื้อมันยังนุ่มๆอันนี้คือเขาเลือกหมู ที่เนื้อติดมันครับเลือกหมูที่เนื้อติดมัน เพราะว่า ถ้าเฮาเอาแต่มันกับบ่แซ่บเอาแต่เนื้ออย่างเดียวกับบ่แซ่บมันจะแห้งต้องเอาเนื้อติดมัน เนื้อติดมันนี่มันจะนุ่มครับย่างสุกแล้วจะนุ่ม มาในช่วงช่วงเนื้อติดมันนี่มันจะเป็นช่วงช่วงข้อ ช่วงข้อ มา หั่นออกสีบางๆเนี่ยเฮ็ดหนาบ่ได้เฮ็ดหนามันจะบ่สุกง่าย เฮ็ด บางๆถ้าเป็นติดมันก็ประมาณนี้ละนะครับเป็นติดมันประมาณนี้ ติดมันประมาณนี้ เนี่ย นะครับ หนาประมาณนี้เวลาหั่นจะเป็นตะกินครับเป็นตะกิน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ลองเบิง ฝีมือของ Kwang E-Lee กับพ่อใหญ่อ้วน อยู่น้ำกัน แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวติดตามไปน้ำกันครับไปไปเบิ่งน้ำกันวิธีเฮ็ดน้ำตกหมูครับ เอาเฮ็ดน้ำกันครับพ่อใหญ่อ้วนหั่นผัก
อันดับแรก
ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกย่านมีดบาดมือ ต้องให้พ่อใหญ่อ้วนเราเป็นเซียน
หอมแดง
อ่าตอนนี้คือการ ซอยหอมแดงก่อน เพื่อเตรียม ที่จะไป
ปรุงน้ำตก
ใส่ หมูน้ำตก ให้มัน Kwang E-Lee เฮ็ดกับพอดีละมีดบาดมือ เบิ่งแต่วิธีหั่นหอมครับมืออาชีพด้วยนี่
พ่อบ่มันหอม
บ่ทันพ่อดอกเอาอีกจักสองหัว
<laughs>
เอาอีกจักสองหัว หอมแดงศรีสะเกษครับ แซ่บเป็นแซ่บนัวเป็นนัว รสจัดจ้านกินฉุน กินแล้ว
เมื่อนตาผู้คน
ประเภท มื่นตาบ่ขึ้นพอยีอ้วนมา ลวงหอดหูดังหมดละลงเป็นลง ผู้ใดเป็นหวัดเป็นไอกินหอมแดงครับ ซอยได้หลาย
ก็เนาะ
อ้าว
มาดูว่า
ซ้ำนี่ละหั่นหอมก่อน
ก็ผมชีฝรั่งครับ
ต้นหอมกับผักชีฝรั่ง ซอยใส่กันนี่ละ
อืม
อันนี้มา เฮ็ดหมูน้ำตกกับพ่อใหญ่อ้วนครับเออเอา พูดนะเบิ่งวิธีการหั่นครับพี่น้องเบิ่งวิธีการหั่น เชิญว่าหั่นแบบมืออาชีพ ให้มันผมบ่ สามชั่วโมงบ่ได้กินเด้อนี่เด้อ
นิ้วขาด
อ่า Kwang Kwang E-Lee นี่หั่นเองบ่ได้ต้องอาศัยพ่อใหญ่อ้วน แล้วเป็นกุ๊กประจำ ทีมงานครับเป็นกุ๊กประจำทีมงาน Kwang E-Lee ฝีมือเราสุดยอด มันเป็นนิ้วมานำหรอวะเหรอ <laughs> เออ
หาหายากนะคนนี้อันนี้ไว้กิน
ย่านเต้นิ้วนี่แล้ว เออย่านเต้นิ้วได้เนี่ยเนี่ยโอ้ นิ้วโป้นิ้วก้อยนิ้วซี่บ่มันมานำหรอบ่นี่เหรอ หันนี่จะมาหันแล้วเนี่ย มืออาชีพครับ
ว่าคลิปสั่นกับท่านทั้งทีแหละเนาะคลิปสั่น
อ่า เอออ้าวสุดยอดครับ
อ้าวเดี๋ยวเลยครับ
ใส่ยังต่อไปบ่นี่
ต่อไปคือการลวน
เอาล้วนมาเติมน้ำซุปจังหน่อยครับ
น้ำซุปสักหน่อย
เพื่อบ่ให้มันแห้ง เติมน้ำซุปจังหน่อย
มันเป็นหยังอยู่บ่
เป็นสูตรเด็ดเด้อเนี่ย บ่ได้เฮ็ดแห้งๆได้ ตั้งเตาครับ นอกจากข้าวย่างแล้วเขาจะได้ไอ้ กลิ่นของ หมูย่างครับได้กินของหมูย่าง ตอนนี้เขามาเฮ็ดให้หมูมันนุ่มขึ้น นอกจาก นอกจากที่เขา เอาหมูย่างมาเฮ็ดอย่างเดียวเนี่ยเขาใส่น้ำซุปจังหน่อย ใส่น้ำซุปจังหน่อยมาตั้งให้น้ำมันเดือดเร่งไฟขึ้น ให้น้ำเดือด แล้วเราค่อยไปปรุงรส เพื่อที่จะให้ รสชาติกลมกล่อมครับ อันนี้ความมั่นของหมูก็จะออกมา ความมั่นของหมูความนุ่มของหมูก็จะหลายขึ้น เนื้อหมูบ่แห้ง
หอมกับหมูสด
หอมกว่าหมูสดหอมกว่าที่เฮาย่างแล้วมาเห็ดเลย อันนี้คือสูตรพิเศษเลยบอกสูตรลับ พี่น้องที่อยากจะไปเฮ็ด สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้อันนี้คือเป็นมืออาชีพของพ่อใหญ่อ้วน
บ่หวงสูตรบ่หวงสูตร
ครับบ่หวงสูตรเฮาเอาเคล็ดลับมาบอกกัน บางคนเพิ่นย่างแล้วเพิ่นมาหั่นเลยเพิ่นมาปรุงรสเลย จะเฮ็ดให้เนื้อหมูมันแห้งครับเนื้อหมูมันแห้ง รสชาติบ่กลมกล่อม พอแต่เดือดแล้วก็
บ่ให้สุกหลาย
อ่าบ่ให้สุกหลายเด้เพราะว่าเนื้อเขาย่างกับสุกไปแล้วระดับหนึ่งแน่เบิ่งน้ำก่อนโอ้คนแล้วครับ กลิ่นหอมโอ้ น้ำลายไหลแล้วบัดเนี่ย
เชื่อมึงกันนะ
น้ำลายแตกซาเลย อ่าเดี๋ยวลองชิมเบิ่งจังหน่อยครับลองชิมเบิ่งจังหน่อย เดี๋ยวเสียว่าตัวกันอันนี้บ่ได้ปรุงหยังได้นี่เอาแต่น้ำ เอาแต่น้ำซุปใส่แล้วก็ หมูย่างที่เขาปรุงแล้ว โอ้นัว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  เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงต่อไปนะครับ
นัวนัวกับแซ่บนี่คือกันบ่
โอ้นัวกับแซ่บนี่ มันมานำกันล่ะ
เอาเอาเราแรกผงนัว
อันนี้ผงนัวครับขาดบ่ได้ ผงนัวขาดบ่ได้
พริกป่น
พริกป่นครับ ผงนัวพริกป่น
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วโอ้หอมข้าวคั่วข้าวคั่วนี่คั่วเอง คั่วเองหอมครับหอมข้าวคั่ว ครับ เมียขัวว่าท่าน <laughs> ป้าน้อยเด้อขัวเด้อ
น้ำปลานิดหน่อย
ป้าน้อยเมียพ่อใหญ่อ้วนครับ ป้าน้อยเมียพ่อใหญ่อ้วน
น้ำส้มนิดหน่อย
อันนี้น้ำส้มเป็นน้ำส้มนี่จากบางนาวได้แต่ว่าใส่ขวดไว้ซื่อๆอ่ามันจะได้เท่ของ
เพื่อคล่อง ใส่หอมเลย
หอมแดงหัวหอมซอยแล้ว ใส่ แล้วก็
ตามด้วยบักหอม
ใบหอมครับ ใบหอมสะระแหน่ผักชี ใส่น้ำกัน
ต่อไปคือการชิม
อ่า คนยัวๆจักหน่อย ว่าจะได้เป็นเชฟแต่อยู่น้ำพอใหญ่อ้วนนี่ละบ่นี่
อ่าชิม
โอ้
ชิมตอนได้ป่ะ
นี่คือ ตอนครับที่ปรุงแล้ว ปอง สุดยอดครับ แซ่บเป็นแซ่บนัวเป็นนัวอันนี้คือหมูน้ำตกสูตรพ่อใหญ่อ้วนครับ จัดการ ถ่ายทำโดยทีมงานของ Kwang E-Lee ครับ
การเลยงาม
จัดผักแล้วครับ เฮ็ดให้สีสันเป็นนักกินครับพี่น้อง มันมองมันว่างอย่างไรก็ได้ได้ อันนี้เป็นการตกแต่งใส่จาน
หมูหยองถอยไป
ผักกับปลูกเองล่ะ พ่อใหญ่อ้วนแล้วปลูกเอง แต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนกับ ปลูกเองกับบ่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก ป้าน้อยปลูกครับป้าน้อยปลูกป้าน้อยหดแต่ว่าพ่อใหญ่อ้วนนี่เอามาใส่ เอามาใส่ ให้เครดิตป้าน้อยเด้อป้าน้อยเป็นคนปลูกผัก เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวปลูกอยู่บ้านเฮาอากาศร้อนๆก็เป็นครับ นี่คือหน้าตาของ น้ำตกหมูครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาไปกินกันครับ มาพี่น้องมากินหมูน้ำตกน้ำกัน ฝีมือของพ่อใหญ่อ้วนครับ ครูกว้างจัดให้ Kwang E-Lee นะครับมาก Kwang E-Lee
ๆมันบอกแล้ว
โอ้ยเอาไหมซะ มาครับพี่น้องมากินเขาว Kwang E-Lee จัดให้ฝีมือของพ่อใหญ่อ้วนครับ น้ำตกหมู เห็ดสดๆมาแซ่บๆน้ำกัน แล้วก็เดี๋ยวครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์จะมากินน้ำกัน ครับ มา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 แซ่บมาแซ่บ มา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  ผักกับผักสดๆโอ้ แซ่บครับแซ่บๆน้ำกัน
สวัสดีครับผู้จะไหนพี่ใต้ครับมามาแสบเป็นคู่กวางครับวันนี้
มากินข้าวครับ
เอ่อ มาลองคอนแล้ว
ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์
ครับ ครับ
เอาว่าเสียง
อ่า เห็นงานน้ำกัน
ผมมาชิมเบิ้ง
กับช่อง Kwang E-Lee ครับฝีมือพ่อใหญ่ อ้วนเด้อ
เอออ้วน
ผู้ใดสนใจ น้ำตกหมูแซ่บๆจานนี้บ่แพงครับ
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับห้าสิบบาทล้นจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองจวด
มาเลย อ่า เข่าฟรี ผักฟรี
ครับมันข้อมันพริกเป็น ปลูกพริกขายครับลองทดลองมันครับตอนเผ็ดบ่ อืม อืมสุดยอดฮะ
บักพริกบ่เผ็ดดอกกินแล้วน้ำตาแตก
แม่นอยู่
อ่า
ได้เราคุณแม่ไม่ใส่
กินแล้วน้ำตาแตก
หมูหยองใส่กันเลย
บักพริกกับบักพริกป้าน้อยผักกับผักป้าน้อยเด้อ เก็บมาจากก้นว่าหัน ให้เครดิตป้าน้อย
อืม
ถ้าบ่ได้ผักป้าน้อยนี่บ่แซ่บเด้อนี่
แม่นบ่
อืม
การกินครับ
บอกเขาเลยเขาเลยสิมาอยู่
มามาคุณแม่โอ้
คนนั้นน่ารักดี
โอ
บ่ถ้าปั่นข้าวเหนียวอ่อนๆนี่ก็สิคักว่า
้ อืมอืมนั่นแหละ
ห่านกูอ้วนเอ้ยห่านพ่อใหญ่อ้วนอยู่ไสวะติ
อยากไอกินมีคนไทย
ห่านพ่อใหญ่อ้วนอยู่
หนองหรอก
บ้านค้อครับ ห่านพ่อใหญ่อ้วนอยู่บ้านค้อ บ้านค้อตำบลลังแรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
เราบริเวณหน้าแต่เรามี
อืม
ไปสิไก่กินน้ำแล้ว
มาบ่ฮอดจอดบ่ถึง ติดต่อ ช่อง Kwang E-Lee ครับเดี๋ยวสิพามาชิม พามากินราคาถูกๆจานเป้งๆห้าสิบบาทครับ
การมันก็
หักเต็มจานแถมข้าวพร้อม มาโลด รถแรกแจกแถมช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่น
อืม อยู่กันช่วง
อ่า
เครื่องมือมาสั่น น่าทันกันนะ
ช่วงโปรโมชั่น
กว่าโฆษณา
ติดต่อผ่านช่อง Kwang E-Lee เดี๋ยวจะพามากิน
กว่าโฆษณาก่อนขาดทุนเนี่ย
พี่น้องบอกว่าเสียแต่ค่า ค่านำรถมา เสียแต่ค่านำรถมา
เราแม่นมากินบ่
บ่อยากไอกินครับมีคนตั้งมีคนจ่องอยู่คนกินนะ
เนี่ย เราประกล้าศเปิดวัดมือหรอกกล้อง
ไอ้กาอาปากแห้งเนาะมีคนไทยอยู่
พนักงานนั่งในกล่องแล้วเนาะ
<laughs>
อืม เบิ่งที่ล่ะผัก อ่อนเป็นอ่อน แซ่บเป็นแซ่บ ผักกาดหินแต่มันบ่หินครับพอมันงาม
อืม เอามันเกี่ยวกันบ่
อืมเบิ่งที่ล่ะพริก พริกกับพริกสดๆ
มันเกี่ยวกันอยู่ดีครับมันงานบ่เห็นบ่
มันก็บ่ค่อยหินปานใดล่ะมันงาม
อ๋อ
มันงามบ่แม่นงามย้อนปุ๋ยดอกบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง
จะได้กินว่ะ
มันงามย้อน คนปลูกใส่ใจมัน
เฮ้ย
ดูแลรักษาดีมันก็เลยงามครับ
คืออยู่
เดี๋ยวมื้อหลัง สิเอาปลาน้อยโชว์เด้อ มื้อหลังสิเอาปลาน้อยโชว์
หน่อยเลี้ยงหัวเด้อ
อ่า
เลี้ยงหยังเด้อ
ไปเลี้ยงงัวโชว์แล้วเนาะ อืม พริกหน่วย ครบเข้าไป ผัก สดๆอืม
เฮ็ดได้ใจ ได้อยู่
เพราะว่าผู้กว้าง
ตั้งแต่เอาวะ
มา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 
เดี๋ยวสิไปถ่ายเจ้าได้ง่าย
โอ้นี่ดักแด้ครับ ดักแด้ดักแด้พี่น้องเอาตรงพูดนะ เดี๋ยว คลิปต่อไปเป็นเมนูดักแด้
อืม
นี่ดักแด้สดๆถ้าออกจากหม้อวางหันเด้อ
ถ่ายเหมือนเรา
เออ
ดังเด้ดังเด้ผัดกะเพรา
เดี๋ยวติดตาม เมนูดักแด้ต่อไป เอาเกมนี้พอกันซ้ำนี่ ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่ ติดตาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
กดไลค์นั่นไหม
แล้วก็ กดกระดิ่งแป้งแป้งแป้งให้น้ำแน่ พอกันไหมในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ